ซึ่งไม่ได้ดูช่องอื่นมาก่อนว่าเขาเปิดยังไง เราจะไปตามสไตล์ของเรา โอ้เป็นเหี้ยอะไรกับแบ็คขวาวะ โอ้ย ไอสัตว์เปดรีเฮ้ย คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือสักเท่าไหร่ อยากทำอะไรก็ต้องทำเลยนะครับ อย่างเช่นผม ไม่เคยย่อท้อกับเกม FIFA Online สี่ เพราะเราจะไปลุยกันในกิจกรรมใหม่ Power Up <laughs> Power Up <laughs> รวย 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 ระดับหัวจ่ายพวกมึงรอดูกูจะรวย <laughs> ไม่มีคำว่าเกลือ <laughs> หัวเราะเฮียเยอะแยะ <laughs> อ่ะ มาไปลุยกันดีกว่าทุกคนครับ กิจกรรมใหม่มาแล้วนะฮะ ไปกันอย่างรวดเร็วว่องไว ซึ่งไม่ได้ดูช่องอื่นมาก่อนว่าเขาเปิดยังไง เราจะไปตามสไตล์ของเรา เราเห็นว่า back to back บวกแปดมี แล้วก็มีลุ้นบวกแปดเยอะๆนะฮะ แล้วเราก็เห็นอันนี้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากได้ ถ้าเป็น Epic ก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราจะ Legend เลยนะครับ เพราะว่าเราจะแลก หนึ่งพัน นี่มันได้นี่แล้วใช่ไหมอ๋อ เราต้องแลกสองถึงจะสะเดวไปเลยอีน้องต้องแลกสองล้านถึงจะได้สองใบ ก็รออะไรอ่ะ รออะไรอะครับน้องๆ อย่าไปหยองดิวะ พวกเองขอล้านนึงก่อน ขอล้านหนึ่งเปิดดูทรงก่อน ว่าทรงมันดีป่ะ ขอล้านหนึ่งก่อน และนี่คืออะไรอ่ะ power up มีโอกาสได้รับรางวัลจำนวนสองเท่า แล้วตั๋วเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เอาไว้งูงูปลาปลาไว้กูไว้ไป สิบสามหรอสิบสามถือว่าเยอะป่ะวะ ลองกดแบบร้อยดิ ได้กี่ครั้ง หก ก็ถือว่าโอเคนะ เจ็ดก็รวมกันได้สิบสามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรากลับไปอันนี้ดีกว่า ปั้ง เก้า แย่ละ ห้า Legend นะเว้ย โอ้ยเฮียใจกูหายวับเลย ไม่ค่อยดีว่ะ เอาอีกสักล้านนึงแล้วกัน ห้าพอไหม ถ้าคนมันจะได้ของดีอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ถ้าหกร้อยมันจะได้ลุ้นบวกแปดถ้าแปดร้อยมันจะเฮียอยากได้สองใบว่ะ อยากลองสองใบว่ะทุกคนเอาไงดีวะสองใบไปเลยแล้วกัน อ่ะแลกแล้วเว้ย ไม่สนใจแล้วเว้ย ไปอย่างรวดเร็ว ไปเจ็ดไอ้เหี้ยกลับไป epic ดีกว่า เจ็ดเนี่ย epic ยังได้เจ็ด โอ้โหหนึ่ง โอ้โหหนักสิบ ตัวเยอะกว่าว่ะ epic คุณดูดิ ชัดๆอ่ะ ตั๋วเยอะกว่าชัดๆอ่ะเอามาจำนวนตั๋วคงเหลือร้อยสิบสองรับทั้งหมดอีกสักรอบหนึ่งเท่ากับเราได้ตรงนี้สองใบแล้วนะเราไปจัดกันไปจัดกันทุกคน power up คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อคือจะเอารางวัลอะไรก็ก็กดรับไปอย่างนี้ใช่ไหมเอาก็ต้องอันนี้ดิเราลุ้นบวกแปดดิคุณ ลุ้นบวกแปดอยู่แล้วคุณ โอเคเล่นจนหมดแล้วนะครับสองล้าน เอฟ ซี เหลือล้านเดียวเดี๋ยวไว้เล่นกิจกรรมหน้าไปลุยกันเราจะได้อะไรบ้าง มา ใส่แว่นพร้อมรบ <laughs> มาขอหัวตั้งก่อน นี่แบบ ขอหัวหนามก่อน ไอ้เฮียแม่งไม่ตั้ง <laughs> ไปที่เงินก่อนตอนนี้เรามี สองแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านดูกันสิว่าสองล้าน เอฟ ซี ที่เราเติมไปเราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โดยภาพรวมเราได้เพิ่มมาเกือบเกือบสามแสนนะครับก็โอเคไม่แย่เลยมั้งมาดูของใหม่นะฮะนี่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 การ์ดของใหม่ล้วนๆเราจะเอาน้อยไปมากนะมาพวกนี้เราก็ไม่ต้องเปิดนะครับเลอะเทอะลบไปโอเคเริ่มด้วยการล้างไพ่ก่อนเอาไอ้แคปนี่ออกไปก่อน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ไอ้หนูโอ้โหไอ้เฮียนิ่งสนิท ถือว่าเป็นการเปิดหัวที่ดีเปิดนี้ก่อนแล้วกัน นะฮะ เอายังทุกคน ไปเดบรอยหน่อยว่ะเฮียเดบรอยวิ่งหน่อยว่ะเดบรอยวิ่งหน่อยว่ะฟาบฟาบ ฟาบโครเอเชีย โมดริชหรือเปล่านั่นไงลูก้าโมดริชว่ะ บวกห้าไปดีก็ไม่แย่นะครับ สามหมื่นเก้าพัน อุ้ยเบนเซม่ามาด้วยโอเคโอเคถือว่าไม่ขี้เหร่นะถือว่าไม่ขี้เหร่เนะนะเออ multi-class บวกห้าไปลองก่อนป่ะ ขอคลาสใหม่เลยได้ป่าวะ return เนี่ย เฮ้ยไฟมา ยู ซี แอล อีกแล้วโมดริชออกบ่อยจังวะ ไอ้เหี้ย มึงคิดถึงกูเกิน ราคาเน่าแล้วมั้ง มาสองตัวเลยโมดริชเราจะเปิดเฉพาะบวกห้าชัวร์ๆนะเมื่อกี้เห็นมีก่อนหน้านี้นี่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  สองใบแบบคัดด้วยไป ขอวิ่งอ่ะ ขอวิ่งอย่างเดียวพอตอนนี้ โอ้โหแม่งไม่วิ่ง กินเทอร์เฮียอะไรวะ เออ ใครวะ วิลฟริดนะวิลฟริด เบา เบาเลยหมื่นห้าเบาเลยเอาบวกห้าชัวร์ๆก่อนบวกห้าชัวร์ๆก่อนมา ฮึบ วิ่งหน่อยน้อง ไฟมาหวย โอ้โหกาเมโลไอสัตว์เควินกามาโลกนะฮะต้องไปหาหมอนะฮะ อันนี้ต้องวิ่งแล้วแหละ มันบวกห้าไฟต้องขึ้นแล้วแหละ เออไฟมันขึ้นอยู่แล้วแหละ สเปน ซี ดี เอ็ม ใครเอ่ย โรดรีโอ้ยอะไรวะเนี่ยไหนคำว่ารวยกูวะกูยังไม่เห็นเลยมีแต่รวยคูดอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> อ่ะเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน ไปสองใบเลยทีเดียว ของดีอาจจะมาตอนหลังทุกคน ใครอะ แซดเอริเยกูต้องดีใจปะวะ ไอ้เชี่ยโอ้ยเหนื่อยใจวะพากูท้อกูหลุดเลยไปบวกแปดไป โหบวกแปดคานนี้กูจะเชื่อเลย กูตัววะเนี่ย กูท้อเลยว่ะไม่แม่งไม่บวกแปดให้กูด้วยไอ้เหี้ย แม่งหนักเลยอะ ไอสัตว์หนักจัดตอนนี้เราเหลือหนึ่งใบสองใบแล้วก็อีกเก้าใบอ่ะเราเปิดร้อยสองไปก่อนเลยขอบวกแปดได้ป่าวะน้อง โหค้านี้แยะ ใครอะโกเก้วะเนี่ย ไอสัตว์เปดรีเฮ้ย พอได้ตึงอยู่บ้าง <laughs> ใช้คำว่าพอได้ตึงอยู่บ้าง สีเสื้อกับสีตัวแม่งเข้ากันจัดเลยอะแม่งเปรดี้จัดเลยอะไม่มีคำว่าต่ำไม่มีคำว่าสูงนะครับกูขายเลยแล้วก็ไม่มีขายนอกไม่เอาตังค์ด้วยเอาไปเลยใครอยากได้เอาไปเลยนะครับเปรดี้นะฮะ แย่บอกแล้วว่ากูของจริงมาหลังๆเว้ยมาลุ้นบวกเก้าบวกแปดกันดีกว่าเก้าใบมาทีละใบ ผมว่าเนี้ยแม่งไม่ออกบวกแปดเยอะ เฮ้ยมึงจะมาบวกแปดอีกแล้ววะคริสเตนเซนบวกหกไอ้เหี้ยกูว่าบิวไปทางนั้นไปอีกใบหนึ่งขอวิ่งอีกทีหนึ่งว่ะน้อง แม่งไม่วิ่งละไอ้เหี้ย เมสันเมาส์ วิ่งไฟมาไฟมาโปรตุเกส อาร์ บี โอ้โห เนลสันเซเมโดหกหมื่นสี่ ก็ มันไม่ได้ใช้อะไรอ่ะ คิดว่าน่าจะขายยากไหม โอ้โหหนักเลยอันนี้ไบรเวท ไฟมา เอาแล้วเอาแล้ว อาร์ บี แก เคซุนาบาสเจ็ดหมื่นห้า ก็ไม่ได้ใช้อะไรอ่ะ ขอแสนได้ไหมโอ้โหยากว่ะ อืม เฮ้ยเริ่มท้อนะโมลิดมาบ่อยนะโมดิดมาหากูบ่อยนะ บวกแปดแล้วมาลิดได้ไหมโอ้โหแสง โอ้โหชาติอะไรวะเนี่ยโอ้แบ็คขวาอีกแล้ว ไอ้เฮียเติมขวาอย่างเดียวเลยมั้งกูเนี่ย ใบสุดท้ายแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มาไหม เฮ้ย บี ทู บี ว่ะ ไม่ใช่ เฮ้ยฝรั่งเศสเซนเตอร์แบ็ก บี ทู บี ไอสัตว์มึงใครเนี่ย โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เอาเหลือสองใบสุดท้ายครับ มา มา มันต้องคัดปะวะ ชุโปโมติงไม่เอา มา เอาเลยแล้วกันเว้ย ไป ใบแรก บวกแปด มีวิ่ง กูบอกเลยมีวิ่ง เยอรมัน โอ้ เป็นที่อะไรกับแบ็คขวาวะ ฟิลิปลาม คือไงพอกูไปมิวนิกมาแล้วมึงก็ต้องมาแบบเอาตัวมิวนิกมาให้กูเหรอวะ อีกใบหนึ่งไป แสงก็โอเคแหละ บราซิลเว้ย โอ้ย ขวาจัดขวาตลอด ขวาเฮียไม่รู้แยะไอ้เวน คือแม่งก็ได้เยอะจริงนะกิจกรรมเนี้ยแต่แม่งก็อย่างที่เห็นเลยขวาล้วนๆไอ้เหี้ยล่อแบ็คขวาไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวขวาหกตัวกูจะอ้วกวันนี้ตีปีเตอร์เคาโชว์สักที นี่ตีตัวแพงซะด้วยกูเป็นไงล่ะมันขายไม่ออกอยู่แล้วตัวเนี้ย ตายชิวๆอย่าแตกนะมึง โอ้โหไอ้เหี้ย หนักเลยสัตว์แฮร์รี่คิวดีกว่าแฮร์รี่คิวดีกว่าแฮร์รี่คิวห้ามแตกนะไอ้สัตว์เฮ้ยมีคนเล่นไอดีกูละแม่งเอาแฮร์รี่คิวกูไปไหนละไอสัตว์ ปั่นกูละมีคนปั่นกูละเรียบร้อยแฮร์รี่คิวกูหายไอเวนงั้นจบคลิปแค่นี้ครับทุกคนครับและนี่คือ power up ได้แปดเยอะไหมก็เยอะแหละแต่ว่าไม่ได้ตัวที่อยากได้เลยเว้ยเปดี้ว่ะ ฟิลิปลามว่ะ ตั้งต่ำซะด้วยเอามึงเอาไปเลยมึงตั้งต่ำมึงเอาไปเลยกูขาย เจอกันทุกคน see you